แมนและเกลขอลูกชายค่ะ ยกพาน บายศรีขอลูกชายตัวเองจากผีทำเอาแฟนๆได้รับรู้ถึงแล้วก็อึ้งกันไปเลยแล้วค่ะ เมื่อทางด้านของแมนการินเป็นอีกหนึ่งคนที่ยืนหนึ่งในเรื่องของศาสตร์ตัวเลข ออกมาเปิดความลับพร้อมกับภรรยาสุดที่รักอย่างเกลรดา ภายในคุยสตอรี่ แฮชแท็กบ้านนี้มีมู ยกพาน บายศรีรับขวัญลูกชายคนแรกของบ้าน อี พี สี่ ทางช่อง YouTube ซึ่งทั้งคู่เองนะคะก็แจ้งว่าสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่สำหรับตัวเองและภรรยามีความเชื่อในด้านนี้ก็เลยทำพิธียกพานบายศรีรับขวัญลูกชายคนแรก อย่างน้องกราฟเข้าบ้าน เพราะว่าด้วยเหตุผลนี้นั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ